ยิ่งถ้าเราปล่อยไว้ให้สูญเสียฟันไปหลายๆซี่วิธีการเลือกประเภทของฟันปลอมขึ้นอยู่กับ ก็ไม่แนะนำนะครับการที่สูญเสียฟันไปแต่เพียงซี่เดียวเนี่ยก็สามารถจะส่งผลกระทบได้หลายอย่างภายในช่องปากของเราเลยนะครับอย่างแรกเลยมันก็จะเกิดการที่เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการเคี้ยวใช้งานจากปกติเราเคี้ยวสองข้างนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนไปใช้งานเพียงข้างเดียวซึ่งฝั่งที่เราใช้งานหนักเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเช่นมีโอกาสฟันแตกฟันร้าวฟันโยกฟันสึกได้มากกว่าปกติแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อแล้วก็ข้อต่อขากรรไกรส่วนฝั่งที่ไม่ค่อยได้ใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการสะสมตัวของคราบอาหารแล้วก็คราบหินปูนซึ่งเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาเรื่องของฟันผุแล้วก็โรคเหงือกได้ครับถ้าเราทิ้งระยะเวลาไปสักพักปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมาเลยคือการที่จะมีฟันซี่ข้างเคียงแล้วก็ฟันฝั่งตรงข้ามเคลื่อนเข้ามาหาช่องว่างก็จะนำไปสู่ปัญหาฟันล้มนะครับฟันห่างรวมถึงฟันเคลื่อนที่ผิดตำแหน่งได้ก็อาจจะไปส่งผลกระทบต่อระบบบดเคี้ยวแล้วก็การใช้งานของเราได้ถ้าเราทิ้งระยะเวลาไปนานมากขึ้นเรื่อยๆปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับก็คือการละลายตัวของกระดูกเบ้าฟันแล้วก็มีสันเหงือกที่แคบลงเมื่อไปรวมกับปัญหาก่อนหน้านี้แล้วก็จะทำให้พื้นที่สำหรับการใส่ฟันเนี่ยมันจะแคบลงหรือว่าน้อยลงอาจจะทำให้เกิดปัญหาในการใส่ฟันปลอมในอนาคตขึ้นได้นะรวมถึงอาจจะทำให้ไม่สามารถใส่ได้เลยก็มีครับถ้าสมมติว่ายิ่งถ้าเราปล่อยไว้นะครับให้สูญเสียฟันไปหลายๆซี่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือประสิทธิภาพโดยรวมในการบดเคี้ยวอาหารของเราเนี่ยครับก็จะต่ำลงซึ่งอาจจะนำไปสู่ปัญหาของการย่อยอาหารและก็โภชนาการของเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการสูญเสียฟันแล้วเนี่ยอย่าปล่อยทิ้งเอาไว้นะครับควรจะมาปรึกษาทันตแพทย์แต่เนิ่นๆครับ จริงๆแล้วตัวฟันปลอมเนี่ยมันก็มีค่อนข้างหลายประเภทนะครับหลักๆแบ่งเป็นประมาณ3ประเภทใหญ่ๆแล้วกันนะครับได้แก่ฟันปลอมประเภทถอดได้ฟันปลอมแบบนี้ลักษณะเด่นๆของมันก็คือมันสามารถถอดเข้าออกได้นะก็ยึดอยู่กับตัวฟันด้วยตะขอเกี่ยวเฉยๆนะข้อดีของมันก็คือสามารถทำได้ง่ายราคาย่อมเยาแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการทำที่ไม่นานนะเหมาะสำหรับใส่ฟันในหลายๆซี่แต่ก็สามารถใส่ฟันแบบซี่เดียวได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนข้อเสียหลักๆนะครับของฟันปลอมประเภทนี้คือ1คือเรื่องของการหลวมนะครับแล้วก็ความสบายหรือว่าความรำคาญในการใส่เนื่องจากตัวฟันปลอมเนี่ยจะมีแผ่นฐานแปะอยู่บนเหงือกซึ่งอาจจะสร้างความรำคาญกับเราได้ก็อาจจะทำให้ต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัวนานขึ้นรวมถึงอาจจะมีเศษอาหารไปติดตามซอกได้ฟันปลอมประเภทนี้เนี่ยหลังจากใช้งานเคี้ยวอาหารเนี่ยเราอาจจะจำเป็นจะต้องถอดออกมาคอยทำความสะอาดไม่งั้นก็จะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคคราบอาหารได้นำไปสู่ปัญหาต่างๆได้เช่นเดียวกันสำหรับแบบที่2นะครับฟันปลอมแบบติดแน่นหรือที่เราคุ้นชื่อกันมากกว่าก็คือสะพานฟันนะฟันปลอมประเภทนี้นะครับก็จะติดแน่นไปกับช่องปากเลยไม่จำเป็นจะต้องถอดเข้าออกมาทำความสะอาดการใช้งานเนี่ยมันก็จะมีความใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติมากขึ้นข้อดีหลักๆของมันก็คือพอมันมีฟันตัวจริงที่รองรับอยู่นะก็จะสามารถลงน้ำหนักได้มากขึ้นส่วนข้อเสียหลักๆเนื่องจากมันต้องมีการกรอฟันซี่ข้างเคียงจะทำให้เราสูญเสียเนื้อฟันซี่ข้างเคียงไปตัวฟันเนี่ยจะเชื่อมติดกันเป็นเหมือนสะพานนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีช่องอยู่ด้านใต้ก็อาจจะเป็นแหล่งสะสมของพวกเศษอาหารได้เป็นที่อยู่ของพวกคราบจุลินทรีย์ได้คนที่ใช้งานเนี่ยก็อาจจะต้องมีการดูแล เป็นพิเศษนิดนึงนะครับคอยมีการทำความสะอาดด้านใต้เนี่ยในทุกวันเนี่ยครับเช้าเย็นนะครับรวมถึงอาจจะต้องใช้อุปกรณ์พิเศษในการทำความสะอาดมันแล้วก็ฟันปลอมประเภทนี้เนี่ยจะมีราคาที่สูงกว่าเมื่อเทียบกับแบบแรกฟันปลอมประเภทนี้นะครับหากเราไม่ดูแลรักษาอย่างดีแล้วอาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นกับฟันตัวฟันที่เราไปเกาะตัวฟันปลอมเอาไว้อาจจะนำไปสู่ปัญหาเรื่องของโรคฟันผุแล้วก็โรคเหงือกได้สำหรับแบบสุดท้ายรากฟันเทียมก็จะเป็นเทคนิคของการใส่ฟันที่เรียกว่าใหม่ล่าสุดที่ดีที่สุดสำหรับการทดแทนฟันในปัจจุบันแล้วโดยเทคนิคนี้เนี่ยข้อดีที่ดีกว่าเทคนิคอื่นๆมากๆเลยก็คือให้ความเป็นธรรมชาติใกล้เคียงฟันธรรมชาติมากที่สุดเมื่อเทียบกับเทคนิคอื่นตัวมันเองเนี่ยเนื่องจากมันมีการฝังตัวรากฟันเทียมลงไปในกระดูกก็จะทำให้สามารถรับน้ำหนักได้มากขึ้นมีประสิทธิภาพในการใช้งานที่ดีมากขึ้นมากๆสำหรับเทคนิคนี้เองนะครับก็มีข้อเสียเช่นเดียวกันอย่างแรกเลยก็คือค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าอีก2เทคนิคก่อนหน้าตัวมันเองเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการทำงานค่อนข้างนานขึ้นระยะเวลาในการรักษานานขึ้นเนื่องจากเนี่ยมันต้องมีการรอให้ตัวรากฟันเทียมนะครับมันยึดติดกับกระดูกให้สมบูรณ์ก่อนจึงจะสามารถเริ่มใช้งานได้จะอยู่ที่ประมาณ 3-4 เดือนเทคนิคตัวรากฟันเทียมเนี่ยอาจจะทำไม่ได้ในคนไข้ทุกรายถ้าคนไข้บางคนมีโรคประจำตัวบางโรคหรือมีข้อห้ามในการผ่าตัดก็อาจจะไม่สามารถทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะทำฟันปลอมประเภทนี้นะครับอาจจะต้องเข้ามาปรึกษากับทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนเพื่อที่จะประเมินเรื่องของความเสี่ยงในการทำการรักษาข้อดีมันก็จะติดแน่นไปกับช่องปากเลยนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องถอดเข้าออกไม่ต้องมีตะขอเกี่ยวรวมถึงไม่จำเป็นจะต้องกรอเนื้อฟันซี่ข้างเคียงนะครับเหมือน2เทคนิคก่อนหน้าการดูแลรักษาเนี่ยมันก็จะดูแลรักษาได้ค่อนข้างง่ายสามารถดูแลรักษาเหมือนฟันซี่หนึ่งได้เลยโดยที่เราแค่เพียงแปรงฟันนะครับแล้วก็ใช้ไหมขัดฟันตามปกติเท่านั้นเองโดยวิธีการเลือกประเภทของฟันปลอมขึ้นอยู่กับความต้องการส่วนบุคคลสภาพช่องปากรวมถึงงบประมาณของผู้ป่วยแต่ละรายโดยที่ผู้ป่วยเนี่ยควรจะเข้ามาปรึกษาทันตแพทย์เพื่อประเมินสภาพช่องปากก่อนรวมถึงจะได้เลือกชนิดฟันปลอมที่เหมาะสมกับตัวเองได้เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหานะครับเรื่องการสูญเสียฟันนะครับอย่าลืมไปปรึกษาทันตแพทย์ใกล้บ้านของคุณกันนะครับอย่าปล่อยทิ้งไว้ให้สร้างปัญหากับเราในอนาคตครับ